สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ สิบหก สิงหาคมกับดิฉันมนทิราชัยวุฒิ เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้เป็นกรณีแผ่นดินไหวในภาคตะวันออกของไต้หวันที่เกิดขึ้นต่อเนื่องนะคะ โดยช่วงเย็นเมื่อวานนี้ บริเวณทะเลใกล้อีหลันเกิดแผ่นดินไหวต่อเนื่อง สาม ครั้งในเวลา สิบ นาที โดยรุนแรงที่สุดคือขนาด ห้าจุดเจ็ด ตามมาตรวัดริกเตอร์ ขณะที่ช่วงเช้าวันนี้ก็เกิดแผ่นดินไหวขนาด หกจุดสาม นอกชายฝั่งทะเลฮวาเหรียญ รับรู้แรงสั่นสะเทือนได้ทั่วไต้หวัน ไฟที่แขวนอยู่ในบ้านแกว่งไปมาไม่หยุดสิ่งของก็ร่วงหล่นลงมา วันนี้เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที นอกชายฝั่งทะเลเมืองฮวาเหลียนเกิดแผ่นดินไหวขนาด หกจุดสาม ทั่วไต้หวันรับรู้แรงสั่นสะเทือนได้ จากนั้นก็มี อาฟเตอร์ช็อก ตามมาอีกกว่า สิบ ครั้ง แผ่นดินไหวทำให้รถไฟสายเหนือฝั่งตะวันออกหลายขบวนล่าช้า ส่วนเส้นทางซูฮวาก็มีดินหินร่วงตกลงมา จนกระทั่งช่วงบ่ายจึงสัญจรได้ ช่วงเย็นวันที่ สิบห้า สิงหาคม อีหลันก็เกิดแผ่นดินไหวขนาด ห้าจุดเจ็ด ซึ่งมาดูจากกล้องวงจรปิดจะเห็นว่าแผ่นดินไหวมีการเขย่าขึ้นลงก่อนแล้วค่อยเขย่าซ้ายขวา ซึ่งจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวที่อีหลันครั้งนี้อยู่ลึกลงไปเพียง เก้า กิโลเมตร ปีนี้อีหลันฮวาเหลียนไถตงเกิดแผ่นดินไหวบ่อยจากสถิติของกรมอุตุนิยมวิทยาในเดือนสิงหาคมผ่านมาแล้วครึ่งเดือน ภาคตะวันออกมีบันทึกแผ่นดินไหวทั้งขนาดเบาและแรงกว่า ห้าสิบ ครั้ง โดยเฉพาะฮวาเหลียนไหวมากที่สุดประชาชนรู้สึกได้ทุกวัน คุณผู้ชมคะแผ่นดินไหวขนาด หกจุดสาม ที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าวันนี้ทำให้สัญญาณเตือนภัยระดับชาติดังขึ้น ซึ่งไม่เพียงรับรู้แรงสั่นสะเทือนได้ทั่วไต้หวัน แต่ยังเป็นแผ่นดินไหวขนาด หกถึงเจ็ด ครั้งที่ เก้า ของปีนี้ ด้านผู้เชี่ยวชาญด้านธรณีวิทยาวิเคราะห์ว่าแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดสอง เมื่อวันที่ สาม เมษายนที่ผ่านมากระทบต่อการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกจำนวนแผ่นดินไหวปีนี้จึงมีมากกว่าปีที่แล้ว
ผู้สัญจรไปมาประสบแผ่นดินไหว แม้แต่รถบรรทุกขนาดใหญ่ก็สั่นไหวไปมา ผู้คนส่วนใหญ่ได้รับการแจ้งเตือนภัยระดับชาติในตอนเช้า โดยศูนย์กลางของแผ่นดินไหวอยู่ทางภาคตะวันออกของเมืองฮวาเหลียน ขนาด หกจุดสาม ซึ่งมีความลึก เก้าจุดเจ็ด กิโลเมตร กรมอุตุนิยมวิทยากล่าวว่าไม่เกี่ยวข้องกับจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวอีหลานในช่วงเย็นวันที่ สิบห้า สิงหาคม ซึ่งอยู่ห่างจากศูนย์กลางแผ่นดินไหว เจ็ดสิบสาม กิโลเมตร และไม่ใช่ อาฟเตอร์ช็อค แผ่นดินไหววันที่ สาม เมษายนที่ผ่านมา
这个地震呢，我们不把它暂时不把它归属为说是零四零三的地震，而是一个一个那个独立的事件。
แผ่นดินไหวขนาด หกจุดสาม รับรู้แรงสั่นสะเทือนได้ทั่วไต้หวัน นอกจากนี้รถไฟฟ้าไทเปยังต้องชะลอความเร็ว แต่กลับสู่ภาวะปกติเมื่อมีการตรวจสอบความปลอดภัย ตามสถิติจากศูนย์พยากรณ์แผ่นดินไหว ตั้งแต่ปีนี้มีแผ่นดินไหวขนาด ห้าถึงหก เกิดขึ้นถึง แปดสิบห้า ครั้ง แผ่นดินไหวขนาด หกถึงเจ็ด เกิดขึ้น เก้า ครั้ง และแผ่นดินไหวขนาดใหญ่กว่า เจ็ด เกิดขึ้นเพียงวันที่ สาม เมษายน ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าแผ่นดินไหวบ่อยในปีนี้ได้ปลดปล่อยพลังงานเท่ากับระเบิดปรมาณู สี่สิบเจ็ด ลูก
今年的那个地震的确是有比较多的那个趋势，因为现在才八月嘛，那这个可有可能会打破二零二二的那个记录。
ผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์ว่าหลังเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงจะเกิด อาฟเตอร์ช็อก ตาม จำนวนแผ่นดินไหวทั้งหมดจะค่อนข้างสูง ในขณะที่แผ่นดินไหวขนาด หกจุดสาม ในวันที่ สิบหก สิงหาคมที่เมืองฮัวเหลียน มีจุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหวใกล้กับที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สาม เมษายน ซึ่งอาจมีความเป็นไปได้ที่จะเป็น อาฟเตอร์ช็อก ที่ตามมา
ปีนี้เป็นปีที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ของเทศกาลสารทจีนจีหลงนะคะ ช่วงค่ำวันนี้ที่สวนสาธารณะจงเจิ้งเมืองจีหลง จึงได้มีพิธีกรรมการเปิดไฟแสงสีและจุดพลุดอกไม้ไฟ สร้างความสว่างไสวให้กับจีหลงยามค่ำคืน เพื่อต้อนรับสัมภเวสีให้มารับเครื่องเซ่นไหว้ และยังเป็นการอธิษฐานขอพรให้บ้านเมืองสงบสุขด้วย
พิธีสำคัญของเทศกาลสารทจีนเมืองจีหลง จุดโคมไฟสว่างไสว จัดขึ้นเมื่อค่ำวานนี้ โคมไฟนับพันโคมสว่างไสวในสวนสาธารณะจงเจิ้งถูกจัดวาง พร้อมกับจุดพลุดอกไม้ไฟส่องสว่างท้องฟ้ายามค่ำคืนเมืองจีหลง เทศกาลสารทจีนเมืองจีหลงก้าวเข้าสู่ปีที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ในปีนั้นประชาชนในเมืองจางโจวและฉวนโจวปะทะกันอย่างรุนแรง ต่อมาจึงใช้สันติวิธีแก้ไขปัญหา โดยใช้พิธีจุดโคมไฟอธิษฐานขอให้ดวงวิญญาณไปสู่สุคติ และขอให้สังคมมีความสามัคคีปรองดอง ทุกปีในเดือนกรกฎาคมตามปฏิทินจันทรคติ เมื่อวัดเหล่าต้ากงเปิดประตู เทศบาลเมืองจีหลงจะจัดพิธีจุดโคมไฟสว่างไสวเพื่อสืบสานวัฒนธรรมดั้งเดิม เทศกาลแสงสีทำให้ท้องฟ้ายามค่ำคืนของเมืองจีหลงเจิดจรัสยิ่งขึ้น และแสดงถึงประเพณีพื้นบ้านที่ยาวนานถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปี
เมื่อวานนี้องค์การอนามัยโลกได้ประกาศให้ฝีดาษลิงเป็นภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขระหว่างประเทศนะคะ เนื่องจากพบการกลายพันธุ์ของไวรัสในแอฟริกา และมีการแพร่ระบาดรุนแรงที่สุดในคองโก ส่งผลให้ปีนี้มีรายงานผู้ป่วยยืนยัน หนึ่งหมื่นสี่พัน ราย และเสียชีวิตแล้ว ห้าร้อยยี่สิบสี่ ราย ขณะที่ไต้หวันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วพบผู้ป่วยยืนยันเพิ่มใหม่ ห้า ราย
如说避免前往这个人潮拥挤可能会有密切接触的这些场所，
เมื่อวานนี้กรมควบคุมโรคไต้หวันได้ประกาศยกระดับเตือนภัยด้านการท่องเที่ยวใน เจ็ด ประเทศของทวีปแอฟริกา
特别是像医疗机构等等这些容易感染的地方。
ขณะที่การแพร่ระบาดของฝีดาษลิงหรือไวรัส Mpox ในไต้หวันก็ทวีความรุนแรงขึ้น
那另外呢，也要注意回来之后有没有一些发烧或出疹这些相关的。
โดยหลังจากกำหนดให้เป็นโรคติดเชื้อประเภทที่สอง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงวันนี้ ก็มีผู้ป่วยยืนยันสะสม สามร้อยเก้าสิบเก้า ราย ประกอบด้วยการติดเชื้อในประเทศ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย และจากต่างประเทศ สอง ราย ในจำนวนนี้เป็นผู้ป่วยยืนยันสะสมของปีนี้ สี่สิบ ราย แบ่งเป็นในประเทศ สามสิบเจ็ด ราย และจากต่างประเทศ สาม รายกรมควบคุมโรคย้ำว่าปัจจุบันในไต้หวันมีวัคซีนป้องกันไวรัส Mpox และมียาต้านไวรัสแบบรับประทาน โดยวัคซีนมีรองรับสำหรับประชาชนประมาณ เจ็ดถึงแปด หมื่นคน คุณผู้ชมคะเพื่อเพิ่มความเข้มงวดกับการจัดการผู้ที่มีความเสี่ยงในการขับขี่สูง กระทรวงคมนาคมไต้หวันจึงประกาศว่าตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เป็นต้นไป จะมีการแบ่งระดับความผิดเพื่อออกใบอนุญาตขับขี่ระยะสั้นที่มีระยะเวลา สองถึงหก ปี นอกจากนี้ผู้ขับขี่อาวุโสที่อายุครบ เจ็ดสิบห้า ปีบริบูรณ์ ซึ่งกำหนดไว้ว่าต้องต่อใบอนุญาตทุก สาม ปี แต่หากพบการกระทำความผิดก็จะต้องสอบใบขับขี่ใหม่เพื่อขอรับใบอนุญาตที่มีอายุการใช้งาน สอง ปี
ผู้ที่มีใบอนุญาตขับขี่ต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษ เนื่องจากมีการออกกฎระเบียบใบอนุญาตขับขี่และการต่อใบขับขี่ตั้งแต่ปลายปีนี้ เพื่อเสริมการบริหารการจัดการของกระทรวงคมนาคม ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมเป็นต้นไป ผู้ขับขี่ที่มีความเสี่ยงในการขับขี่สูง หรือเคยถูกระงับหรือเพิกถอนใบขับขี่ จะได้ใบอนุญาตขับขี่ระยะสั้นระยะเวลา สอง ปีถึง หก ปีตามระดับความผิด
会造成大家呃安全上的疑虑的话，我是觉得还是要有一些部分的管制的机制啊。
观察期六年就是呃 OK 的，可是给两年我觉得太长，等于是给他两年的机会，我觉得不是很好。
เพื่อควบคุมการขับรถที่มีความเสี่ยงสูง กระทรวงคมนาคมจะเริ่มมาตรการดังกล่าวตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมเป็นต้นไป ผู้ที่เคยถูกเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ หนึ่ง ปีขึ้นไป จะได้รับการต่อใบขับขี่ กรมขนส่งจะออกใบอนุญาตขับขี่ สอง ปี สาม ปี หรือ หก ปีตามลำดับ ซึ่งจะเป็นกลุ่มที่ต้องเฝ้าระวังเป็นเวลา หก ปี หากในช่วงเฝ้าระวังไม่ถูกระงับหรือเพิกถอนใบขับขี่ จึงจะสามารถออกใบอนุญาตขับขี่ได้ ซึ่งใบขับขี่จะมีผลใช้ได้ถึงอายุ เจ็ดสิบห้า ปี และในระหว่างนี้หากถูกระงับหรือเพิกถอนอีกจะต้องเริ่มกระบวนการดังกล่าวใหม่ นอกจากนี้สำหรับผู้ขับขี่สูงอายุที่มีอายุครบ เจ็ดสิบห้า ปี ตามกฎระเบียบปัจจุบัน ใบอนุญาตจะต้องต่ออายุทุกๆ สาม ปี อย่างไรก็ตามหากถูกเพิกถอน เมื่อขอมีใบขับขี่ใหม่จะมีอายุ สอง ปี เมื่อครบ หก ปีจะต้องผ่านการตรวจร่างกายจึงจะสามารถต่ออายุใบขับขี่ได้
พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ